สบายดีสบายดีพี่น้อง
แก้
ได้จังงูเห่าบัดเขามา
เสียงเสียงเสียง
เออเออเออเด็กจอกงูเห่าเว้ย
บ่าวแพงนั่งอยู่ดีๆผัดงูเห่าผัดมาพี่น้อง
อืม
เอามันเข้ามาใช่เลยนะ
บ่ฮู้
ใครแต่ว่างูเห่าน้อย
นี่มาอยู่นี่
อ้าว
<laughs> มานั่งอยู่นี่ข้างบ่าวแพงก็นั่งอยู่นี่นี่พี่น้อง
มันฮ้อน
นอนอยู่ในนี่งูเห่าเข้ามา
มันฮ้อน มันอากาศมันฮ้อนมันเลยเข้ามาหา
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสีสาธิต
งูเห่าพี่น้อง อยู่ซื่อๆบ่าวแพงแนมไปผัดเห็น
ดีนะมันบ่
บ่
จัดการเนาะคือ
บ่เห็นเพิ่นเนาะ
นี่พี่น้องบ่าวแพงนอนในนี้งูเห่าพัดลอยมานี่ บ่าวกัปตันที่จับงูเห่า
มันฮ้อนบ่อยากถือกระเบื้องมันฮ้อน
มาแล้วพี่น้อง
อ้าว
เอ้ยมันสิออกมันสิออก
ไปเลยพี่น้อง อย่าไปเห็ดนะ ไปเลยพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันตรายเลยเพื่อน
มันเดี๋ยวมันก็มาอีกอะ
อยู่ดีๆผัดมาพี่น้อง เกือบบ่าวแพงเบิ่งไปเบิ่งมามาลอยในขวดน้ำโคก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบบ่าวแพงพี่น้อง ลอยมาในขางบ่าวแพง กัด บ่าวกัปตันจับงูเห่า
โอ้ สมองงูมีพิษ เอาเขาสิ อืมเอาเขาเว้ย เบิ่งอาสาจับงูคนไทยคนที่เหตุงาน
นั่งอยู่ดีๆผัดลอย <laughs> เอาแวงลุกมุงมุงงขึ้นเอ้างูเห่า
ใครได้ยังเห็น
พี่น้อง งูเห่างูเห่า
เฮ้ย
บ่แม่นงูเห่าหอบบ่นี่ งูเห่าใหญ่พี่น้อง
เฮ้ยเพ่ถอยถอย ถอยก่อน ถอยสิได้ออก
ลองแม่นมาเด้อ
เฮ้ยเพ่
นอนมาเพื่อขาบ่าวแพง ลูกมาอีหยังแนมเบิ่งบ่วะ ลอยลุยๆมาใส่ขวดน้ำโคกเอ้างูเห่า อยู่ในเฮือนแหละ ลอยมาเพื่อขาข่อย
ใครเดินบ่เห็นเถอะ
นอนเหยียดอยู่ บ่าวแพงกำลังนอนพักผ่อนพี่น้อง
โอเคเราจับได้เหมือน ไอ้น้องประเทศไทยแล้ว ปิดฝาแล้วก็ไปปล่อย ธรรมชาติ ปล่อยลงหวย
พี่น้องเกือบพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเกือบเบาแพงแล้ว
<laughs>
เออมันก็สิอยู่แถวนี้แหละ
งูเห่า
เป็นงูเห่า
มันสิขาดอากาศ
เป็นงูเห่าคอดำจักสนิทหยัง เนาะ งูเห่าใหญ่สิบ่เป็นคอดำแบบนี้
อืม
อาจจะเป็นงูเห่าหอ
งูเห่าเหาะตัวน้อยแต่ว่าพิษอันตรายพี่น้อง
เออ แม่นแม่นแม่น งูเห่าใหญ่สิมีเป็นโตหนังสือใส่หัวมัน อันนี้เป็นงูเห่าหอมีการดำในคอ
งูเห่าหอบอันตรายพี่น้อง
เอองูเห่าหออ่อนตัวสำเนียงอันตรายแล้ว จิตหายแห้ง แดด
อืม
แดดแดดพี่น้องเอ้ย กำลังสิลงดำหน้าแรง
นอนอยู่ดีๆผัดมา เด้มาเพื่อขาข่อย นี่พี่น้องบ่แพง
ว่ามันหาบ่อนซุก
นอนอยู่ในนี่บ่แพงเดขามานี้ผัดมาเพื่อขาบ่แพงเลยเลยอีหยังบ่แพงมามาเบิ่งผัดลอยไปนี่
ไอ้
งูเห่าเหาะ
พี่จะเป็นนั่นน่ะพี่จะประมาแต่ใช่
<laughs> ปลาดำตายตาย
แม่มันตกใจจุดเขาเพิ่นโอ้
อืมพี่น้องบ่แพงก็สิเอาไปปล่อยเนาะ งูเห่าชนิดนี้ตัวน้อยแต่ว่าพิษแห้งพี่น้องเพิ่นฮ้อง งูเห่าหอ งูเห่าน้อยพี่น้องตัวใหญ่สุดส่ำโปรตีนนี่แหละ หรือว่าส่ำนิ้วมือเนาะ กำลังสิลงดำนะพี่น้อง ไปพี่น้องลงบาดนี่ ลงมาให้หน้าแล้วพี่น้องมาแพงก็สิเอาไปปล่อยเนาะ
เอายังไม่บอก อืมอืมอืม
งูเห่า
เอาเงินใส่อ่ะ
เฮือนปลาดำ
อืม
ไปเพื่อขาเฮา
อืม
นอนอยู่ดีๆเพิ่นไปเพื่อขา
ในเฮือนผู้
แม่น
อืม เด็กสิออกงง วันยังมัน
บ่ฮู้คือกันไปเพื่อขาบ่แพงพี่น้อง
วันจันทร์ วันจันทร์บ่วันจันทร์เลขลาวจัง
บ่แพงก็สิเอาไปปล่อยไปปล่อยอยู่ไส
บ่อยอยู่ไส
ปล่อยอยู่ไสน้อ
จะไปปล่อยลงให้หน้าหมูตัวสีดำทางพุ่น
ปล่อยอยู่ทางพุ่นแหละพี่น้อง
ทางพุ่นมันจะไปใส่กับไป
เกือบพี่น้องเอ้ย เกือบขกัดนี่ พิษแห้งเลยพี่น้อง งูเห่าหอบเนาะเพิ่นหอบ หอบงูเห่าหอบ นี่ก็หอดปลาเลยพี่น้อง แพงกับไข่เลย ปล่อยสิปล่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้ออกมา พี่น้องสิออกแล้วหาทางออก ไปเลยพี่น้องบัดนี้ เข้าป่าไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย ป่านี่ก็ป่าในห้วยเลยพี่น้อง ปล่อยแล้วแล้วก็สิไปดำนาคือเก่าพี่น้องบัดนี้ ตกใจคือกันพี่น้องบ่แพงก็ได้ นั่งอยู่วัด อิหยังมาเลื่อยขาบ่แพงบ่แพงลุกมาเบิ่ง อ้าวกัปตันงูเห่า ดีแต่บ่กัดเนาะพี่น้องเนาะมาเลื่อยขาซื่อๆแต่ว่าบ่ได้กัด ถ้ากัดนี่ก็คือสิโศกหลายแห้งแล้วบ่แพงนี่ นอนซื่อๆก็งูเห่าเขามากัดเนาะพี่น้องเนาะมาเลื่อยซื่อๆบ่กัด แล้วเรียบร้อยพี่น้องสิมากินมะหมี่ฝีมือป้าเมาต่อ
สบายดีพี่น้อง
แพง บีบมะนาวแล้วก็ใส่พริกผง
อืม
บ่กินแบบจืดๆเลยป้าเมา
เออ
อืม
พ่อบอกว่า เอาเป็นถ้วยเลยเนาะ
ซื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
งูเห่า
งูเห่าเหล็กงูเห่า
จะซื้อแมลงนี่แหละ
เด็กลาว
เลขลาว
ใช่ ลาวหรือเวียด
อิหยังก็
หนวลทั้งสองเลย
เลขงูนะ
สามสองเจ็ดสอง
อืมกับอัน สองเก้าหกเก้า
สองเก้าบ่แพงถูก อยู่ได้พี่น้องเลขงูครับแพงซื้อนี่
เลขเอี่ยวนะบ่ต้องซื้อก็ได้งูเห่าโลด
มามาพี่น้อง
โอ้ยมันแล้วมันออกคือเก่าบ่
เอาบ่แม่น
เทื่อมันออกไปประมาณ
นี่บ่
มามาพี่น้อง
แม่น้องนิ้งเอามือตุ้ยเลยก็
นี่ สี ผัดหมี่สีมือปลาเมาให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อืม
เอาอีกบ่
บ่แพงขอสอมเจ้ามือซะก่อนนะ
บ่เลี้ยว
ไม่ได้นะ
<laughs> ได้ซ่อมแล้ว
เอางี้ละกันเอาคนละอัน
อืมคีบซะเลย
เอา กินอย่างนี้
พี่น้อง
กินอย่างนี้ก็ได้เนี่ย กินมันเด็กกินอย่างนี้
อืม ปลาเมาย้อนวัยอีกครั้ง
เป็นได้เด้หูโลกะเนาะ
อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ มันเด้อเบิดจุกุทุกคน
มังนาวอันนี้บ่อยากหอมปานใดเนาะ มันก็กินแบบไหน ธรรมศาสตร์อยู่แค่บันกินแม่กินแม่อันอันเดียว
อืม
โอ้แซ่บ แนมเบิ่งเป็นตาสิบ่แซ่บพี่น้องบัดมากินผัดแซ่บ
อืมเพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มัก
อืม
มันไปคือตลาดเขามาขายเลยสิบอก เหลือ
ทำไมมันหยาบจังเลย
ลมพัดแห้ง
มีว่าหนังย่าง <laughs>
ก็มาผึ่งไว้ลมมันผัดมันแห้ง
มันก็
มามาพี่น้องกินมะหมี่
มากินนำกันเด้อ
ครับครับ
ผัดหมี่
ถ้วยที่สองเลย
ผัดหมี่โคราชน่ะก็
อืม
นะ
แซ่บ
นั่งกินผู้เดียวไปถ้วยนึง
ประมาณตักมาอีก เบิดแล้ว
อืมให้มันหมดก่อนพูนยังเป็นกะละมัง
โอ้ยสำนีนะบ่เหลือ
อืม
ตาตายัง
ตายใหญ่กว่าท้อง
ตาใหญ่กว่าท้อง
<laughs> อืม ลองกินน้ำก่อนครับ